เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นวิดีโอไกด์นะครับในการพาเพื่อนๆลงดัน Limit Breaker Quest นะ Limit Breaker Quest ประจำเดือนพฤศจิกายนเข้ามาแล้วนะครับครั้งนี้มีภารกิจทั้งหมด 22 stage ด้วยกันนะในการ challenge ของเพื่อนๆนะครับ จะเข้ามาตั้งแต่วันนี้เลยก็คือวันที่ 1 พฤศจิกาบ่าย 2 โมงอยู่จนถึงวันที่ 17 พฤศจิกาก่อนบ่าย 2 โมงนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เหมือนเดิมเราจะมาลงให้ดูนะแล้วก็แนะนำตัวละครแต่ละสล็อตนะครับว่ามีตัวละครตัวไหนเหมาะสมกับสล็อตใดบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของกติกาสล็อตที่ 1 กันก่อนเลยนะครับสำหรับกติกาสล็อตที่ 1 จะมีดังนี้นะตัวละครสีเขียวรุนแรงขึ้น 2 เท่านะครับเพิ่มความเสียหายโจมตีระยะไกล 2 เท่าด้วยกันแล้วก็เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารยมทูต 4 เท่านะครับด่านนี้ monster จะเป็นเผ่ายมทูตสีฟ้าพร้อมกับบ่อเหน็บชานะครับถ้าเกิดเราดูตามเงื่อนไขเป๊ะๆนะมากองแบบเป๊ะๆเลยสีเขียวสังหารยมทูตตีระยะไกลนะครับตัวละครที่แนะนำที่สุดก็คือนี่เลย G Cell นะตัวละครใหม่ล่าสุดจากตู้สงครามเลือดพันปีนะก็เอามาขาย G Cell นั่นแหละนะครับ G Cell จะเป็นตัวละครที่เหมาะสมที่สุดสำหรับสล็อตที่1นะถ้าเกิดตัวอื่นๆที่ได้โบนัสเต็มแบบ G Cell เนี่ยคือมันห่างกันมากนะอิชิดะฮิรันโกะอะไรพวกนี้คือแบบ damage มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเทียบกับตัวละครสมัยใหม่นะถึงจะได้โบนัสเต็มก็จริงแต่ผมมองว่าไปใช้ตัวละครทดแทนดีกว่านะสล็อตที่1เนี่ยแนะนำ G Cell มากที่สุดนะครับและในส่วนของตัวละครทดแทนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีตามนี้เอาสีน้ำเงินออกในเรื่องของการโจมตีนะมาดูสีเขียวตัวอื่นๆนะครับก็จะมีในส่วนของโทชิโร่กับอิจิเบที่ได้ในเรื่องของโบนัสสังหารแล้วก็ได้ในเรื่องของสีเขียวเข้าไป2คนนี้ผมมองว่าพอทดแทนได้นะครับอิจิเบจะรุนแรงกว่าในระยะยาวนะเพราะตัวนี้เก็บเกรดง่ายกว่าโทชิโร่โทชิโร่ตอนไม่มีเกรด damage มันจะ drop ไปหน่อยนะยิ่งไม่ติด boost นี้ยิ่ง drop เลยนะครับผมเลยแนะนำ2คนนี้เช่นกันถ้ามีอิจิเบก็ใช้อิจิเบแทนไปนะ อิจิเบเนี่ย gameplay อาจจะไม่ดูดีเท่าโทชิโร่แต่ว่าตัวนี้เปิดเกรดได้ถี่เวลาเจอบอสมันจะได้ไม่ได้ติดปัญหามากนะครับหรือถ้าเกิดไม่มีจริงๆมาดูในส่วนของการเอาสีเขียวออกดูแค่ผู้สังหารนะถ้าดูแค่ผู้สังหารได้คุณสมบัติผู้สังหาร4เท่านะครับจะมีอิจิโกะอุโนฮานะแล้วก็ไว้ที่พอทดแทนได้เช่นกันนะครับอาจจะไม่ได้แรงเทียบกับ G Cell หรอกแต่ว่ามันพอไปทดแทนได้อยู่เผื่อเพื่อนๆไม่มีตัวละครจริงๆนะหรือจะมาเล่นลูกเล่นแบบนี้ก็ได้นะเอาผู้สังหารยมทูตออกเป็นสีเขียวโจมตีระยะไกลมีตัวหนึ่งแทบไม่ต้องสนใจ killer แล้วก็แรงนั่นก็คือ เกมมี่ครับเกมมี่มีเบิร์นฮิต3แล้วก็ boost HP 80% นะ ฮิรันโกกับเกมมี่เนี่ยจะได้โบนัส2อย่างก็คือสีเขียวและก็โจมตีระยะไกลอาจจะไม่ได้เรื่องของโบนัสสังหารก็จริงแต่ก็พอไหวอยู่นะครับก็แนะนำแล้วกันนะสำหรับ2คนนี้ถ้าเกิดไม่มีตัวละครทดแทนมาใช้กันได้นะครับมีตัวละครแบบไหนลองปรับเปลี่ยนดูนะสำหรับเพื่อนๆนะครับลองเล่นดูเลยอย่างเช่นแบบคุณมีทั้ง อาเกมมี่มีทั้งอิจิโกะม่วงแต่ไม่มั่นใจว่าใครเร็วกว่ากันก็ลองใช้ดูลองเล่นทั้ง2ตาดูนะครับเพราะว่าลง Limit Breaker Quest เนี่ยมันไม่เสียตั๋วไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วนะลองได้เลยครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของกติกาสล็อตที่2กันบ้างนะสำหรับกติกาสล็อตที่2มีดังนี้นะครับตัวละครสีฟ้าแรงขึ้น2เท่านะการโจมตีระยะไกลแรงขึ้น2เท่าเช่นกันแล้วก็เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารอารันคา4เท่านะครับด่านนี้ monster เป็นเผ่าอารันคาสีแดงมาพร้อมกับบ่อติดไฟนะไฟลวกนั่นเองนะครับถ้าเกิดเรากองเงื่อนไขเต็มๆแบบเป๊ะๆสีฟ้าตีอารันคาโจมตีระยะไกลแน่นอน แบมบี้ร่างซอมบี้นะครับจะเป็นตัวละครที่ผมแนะนำสุดเพราะว่าตรงเงื่อนไขสุดนะครับส่วนตัวอื่นที่ลองลงมาเนี่ยผมมองว่ามีความติดขัดแน่นอนนะอาซาชิโร่อย่างเงี้ยคือ gameplay ติดขัดแล้วก็ความแรงไม่ได้แรงอะไรมากและสมัยนี้นะตัวอื่นนี่คือยิ่งห่างไกลเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวที่โบนัสเต็มๆแล้วมันเก่งจริงๆมีแค่น้องแบมนะน้องแบมเนี่ยอาจจะเล่นยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดเจออารันคามันก็เล่นง่ายกว่าเดิมนะครับแล้วก็ gameplay ดูดีด้วยนะไอตัวที่เหลือที่ตรงโบนัสผมมองว่าไม่ค่อย work นะครับไปดูโบนัสทดแทนดีกว่านะเราเอาการโจมตีระยะไกลออกนะครับก็โอ้โห มีอิชิดะอีกคนหนึ่งนะอิชิดะ7ปีตัวนี้เนี่ยได้แค่ในเรื่องของ killer กับสีนะไม่ได้ในเรื่องของการโจมตีระยะไกลนะครับเพราะอิชิดะโจมตีระยะประชิดนะถ้าเกิดเข้มข้นกว่านั้นเอาสีฟ้าออก ก็ผู้สังหารอารันคา มีแบมปี้สีเขียว monster สีแดงครับผมเลยไม่ได้แนะนำมากมีลูเคียคิวเก้นะลูเคียเนี่ยจะได้ในเรื่องของการโจมตีระยะไกลมาด้วยแล้วก็ผู้สังหารนะแต่ว่า skill 2ของเขาจะเป็นการโจมตีระยะประชิดนะครับคิวเก้ก็แรงอย่างต่อเนื่องเลยนะยิงเล่นระยะยาวเนี่ยมีความแรงแน่นอนสำหรับคิวเก้เนาะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีโบนัสจริงๆนะครับไม่มีตัวละครเหล่านี้จริงๆไปดูเป็นสีฟ้าโจมตีระยะไกลนะครับก็จะมีตัวละครที่แบบพอทดแทนหน่อยเป็น โอ้โหเมซี่แล้วก็อุนคิโอร่านะครับซึ่งถามจริงๆว่ามัน work ไหมผมมองว่า เมซี่อาจจะพอได้แต่อุนคิโอร่านี่มันอาจจะเบาไปหน่อยนะครับก็ลองดูตามตัวละครที่เพื่อนๆมีเนี่ยเอาเท่าที่เหมาะสมนะครับลองดูกันเนาะสำหรับสล็อตที่2นะ แล้วก็มาดูในส่วนของสล็อตสุดท้ายกันบ้างนะครับสำหรับกติกาสล็อตที่3เนี่ยจะมีดังนี้นะเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารควินซี่3เท่าแค่นี้เลยนะครับด่านนี้ monster เป็นเผ่าควินซี่สีม่วงนะแล้วก็มีบ่ออ่อนแรงแค่นั้นเลยครับด่านนี้เน้นตัวละครแรงๆไปนะถ้าเกิดเอาเงื่อนไขตรงเป๊ะๆแน่นอนผู้สังหารควินซี่สีส้มเนี่ยตัวละครสีส้มที่มันเก่งๆที่สังหารควินซี่เนี่ย อิชินครับ monster ด่านนี้เป็นสีม่วงใช่ป่ะแล้วเป็นเผ่าควินซี่อิชินได้เอาน้องมินินัทไปก็พอได้แต่ผมแนะนำว่าให้เอาแรงๆแบบเล่นง่ายๆไปเลยนะครับอิชินแรงสังหารควินซี่เล่นง่ายๆได้โบนัสเป๊ะนะหรือจะเป็นตัวอื่นนะเป็นแบบ อุนคิโอล่าเป็นนอยโทล่าก็ได้ครับมันได้สังหารควินซี่เหมือนกันแล้วก็มีความแรงด้วยนะอิจิเบก็ได้มีความแรงเหมือนกันนะเอาตัวที่ละครที่มันแบบแรงๆไปได้เลยครับหรือจะเป็นอิจิโกะม่วงก็ได้นะตัวนี้เวลามันตีควินซี่มันได้ในเรื่องของแบบ boost SPT ด้วยเพราะว่าชนะทางนะครับมี ability เพิ่มโอกาสการติด boost อยู่แล้วนะสล็อตที่3เนี่ยถ้าไม่มีพวกอิชินนะครับเน้นตัวแรงๆไปได้เลยเพราะว่าสล็อตที่3มันไม่ได้ยากอะไรมากจัดตัวละครแรงๆชนะสีหรืออะไรก็ได้ลองปรับเปลี่ยนกันดูแต่ว่าเน้นตัวละครที่เพื่อนๆคิดว่ามันแรงจริงๆอัดเข้าไปได้เลยในส่วนของสล็อตที่3นะครับและนี่ก็คือทีมที่ผมจะใช้งานในการลงดัน Limit Breaker Quest ครั้งนี้นะครับผมจะใช้สล็อตที่1เนี่ยเป็นอิจิโกะ3/5 นะ Ability ที่ผมใช้งานนะครับผมจะใช้เป็นในเรื่องของเลือดเต็มบวกค่าพลังโจมตีทั้งหมด 25% นะแล้วก็ใช้ในเรื่องของตีติดแผลฉกรรจ์แรงขึ้นอีก 100% นะอิจิโกะเนี่ยเขามีความสามารถทำให้เผ่ายมทูตติดสถานะผิดปกติง่ายอยู่แล้วนะผมก็เลยเอาไปใช้แทนแล้วกันนะเป็นสล็อตที่ผมเป็นห่วงสุดแล้วเพราะว่า ผมไม่มี G Cell ไม่มีเกมมี่นะก็เลยใช้เป็นอิจิโกะแทนนะครับและสล็อตที่2เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่สำหรับน้องแบมบี้นะครับตัวนี้ตรงเงื่อนไขเป๊ะๆแล้วก็สู้กับอารันคาด้วยนะตัวเธอก็แบบจะตีแรงขึ้นหน่อยถ้าเกิดตีติดสถานะผิดปกตินะแล้วก็น้องเขามีเพิ่มโอกาสทำให้อารันคามันติดสถานะผิดปกติง่ายอยู่แล้วนะ ability ที่ใช้เป็นเลือดเต็มกับบวก SP นะครับจริงๆตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องติดขัดในการเล่นเปลี่ยนไปใส่เป็นเพิ่มระยะการ dash ได้นะแต่ว่าตัวผมเนี่ยทำน้องมาเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วและผมขี้เกียจเปลี่ยน <laughs> รอก่อนถ้าเกิดติดปัญหาผมค่อยไปแก้ทีหลังแล้วค่อยเปลี่ยน ability นะเดี๋ยวต้องลอง test จริงอีกทีหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายใช้เป็นอิชินนะสำหรับสล็อตที่3อันนี้ก็ตรงเงื่อนไขเป๊ะๆเลยผมใช้เป็นในเรื่องของตีติดแผลฉกรรจ์แรงขึ้น 40% พร้อมกับเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินนะครับอันนี้ผมทำทิ้งไว้ตั้งแต่ Limit Breaker Quest ครั้งเก่านะยังไม่ได้แก้ก็เลยจัดมาให้เลยสำหรับอิชินนะครับเป้าหมายของเราคือ 22 stage นะครับถ้าเกิดไม่ได้ขอสัก 20 stage ก็ดี <laughs> ขอเป็นเหรียญลุ้งหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่า 3 คนนี้จะไหวหรือเปล่าอิจิโกะ35แบมบี้กับอิชินอย่างละ1-5 ป่ะ มาถึงโอเคเจอ monster โอ้ไม่หมดเหรอ มันถึกหรืออิจิโกะเบา โอ้โห เริ่มเป็นห่วงอนาคตละ <laughs> เจอบอสจะเป็นยังไงวะเนี่ยโอ้โหไม่ทะลุด้วยมันไกลเกินเหรอโอ้ดาดยาวอ่ะน้องแบมน่าทำเพิ่มระยะหลบเฉินมานะทุกเพื่อนถ้าเกิดมันยาวแบบเนี้ย ข้างบน โอเคหมด ดาดมันยาวโอ้ไม่มี skill เนาะแล้วก็รีบพุ่งอะเราเอ้ย อ่ะโอ้โหไม่หมด โอ้โหมีอีกเหรอ โอ้โหไม่หมดด้วย เฮ้ยอิจิโกะนี้ โอ้โห skill หมด คิดผิดที่ถูกใช้อิจิโกะวะ หรือผมไปใช้โทชิโร่กับอิจิเบดีนะไอ้นี้มันก็ขยันมีเยอะซะด้วยนะ อิชินผมว่าตรงนี้แน่เลยวะ โอเคเดาถูกอุ้ย ดีนะมี skill ตรงโอ้โหดีกล่องแล้วก็ ดีกล่องไม่แตก ผมโอ้โหบอสทันปะทันอู้เชี่ยอุ้ยโทษครับ <laughs> หลุดหยาบซะงั้น ผมมาถอยไกลๆแล้วก็ชาร์จรอเลย skill 2ป่ะโป้งโอ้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  เสียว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  ตีเข้าป่ะวะเนี่ยบอสเนี่ย โดนป่ะวะ โอ้ผมว่าไม่โดนแน่เลย ปล่อยไปโอ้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 อ๋อ เหลือตัวเดียวโอ้โห พลาดอย่างใหญ่หลวงเลยคนดู จริงๆมันควรตายหมดแล้วเว้ยแต่เหมือนผมปล่อยไม่อ๋อ ผมรู้แล้วอิจิโกะผมแรงเพราะอะไรอีกฝ่ายติดแผลฉกรรจ์ครับโดน burn เลือด <laughs> เรียบร้อยกล่องแตกอุ้ยไม่แตกว่ะ นึกว่ากล่องจะแตก โอเคน้องแบมสู้เว้ยบอสแล้วเหรอ โอ้โหต้องตีใส่อีกฝ่ายที่ติดสถานะผิดปกติครับถึงจะแรงแต่ว่าน้องแบมมีเพิ่มโอกาสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ skill 1ไป อุ้ย skill 3ไปแล้วก็2ปิดฉาก หน้าใส่ระยะการ dash มากจริงๆครับกระดึบกระดึบเนี่ยน้องแบม อย่าโดนกล่องเด้อ โอ้น่าเก็บกล่องเลยวะด่านมันไกลอ่ะ อย่าบอกนะว่าบอสโอ้ใช่จริงว่ะโอ้น่าเก็บกล่องเลยคนดูเพราะว่า แป๊บเดียวก็ละลายแล้วมั้ง อิชินเขาแรงผมลืมไปน่าเก็บกล่องเลยอิจิโกะคือปัญหาครับ ด่านนี้คือ สล็อตที่1อะปัญหาครับสล็อตที่1ยาก เนี่ยต้องกด2 skill ซ้ำครับถึงจะหาย ถ้าเกิดมี G Cell หรือมีเกมมี่ผมไม่มั่นใจนะแต่ G Cell ว่าไวอยู่ละนะใครมีเกมมี่ใช้เกมมี่สล็อตที่1ก็บอกกันได้นะแต่ผมว่าเกมมี่นี่ก็เอาเรื่องอยู่นะจีอุ้ย skill หมด โอเค โอ้โหจะทันไหมคนดูว่าทันไหมผมเริ่มรู้สึกว่าไม่น่าทัน นะ20 stage จะได้หรือเปล่านะเผลอๆได้แก้แน่เลย เดี๋ยวคงต้องมาเล่นแก้ครับ โอ้ย โอ้ โอ้ อะไรจะขนาดโอ้โห คือ เข้าใจแหละว่ามอเตอร์มันถึกนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมเล็ง skill ไม่ดีโคตรพลาดอ่ะ แล้วคุณดูเวลาดิยัง14 stage อยู่เลยอ่ะเราจะ20ได้ไหมเนี่ย ตรงนี้จำได้อยู่ ปั๊บโอเคแล้วก็ตึ๊บโอเคโอ้โหอิจิโกะ ผมว่าไม่ถึง20 stage แน่เลยว่ะ ปั๊ม โอ้โห คุณดูดิโคตรถึกเลยหรือมันเป็นบอสวะ อันนี้บอสปะเนี่ย ไม่ใช่ด้วยอ่ะทำไมมันถึกอะไรขนาดนั้นอ่ะ มันถึกแบบถึกเกินอ่ะพี่น้อง ผมว่าผมได้เล่นใหม่ <laughs> ผมว่าผมได้เล่นใหม่ เหมือนเลือดจะลดด้วยใช่ไหมใช่เลือดลดด้วยครับ damage หาย คือเหมือนผมมาทำให้อีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติตายอะตอนเนี้ย เพราะว่าอีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติแผลฉกรรจ์มันแรงกว่าผมตีคนดู <laughs> คนดู คืออีกฝ่ายติดแผลฉกรรจ์เนี่ยแรงกว่าผมตีอีกอะแล้วผมลืมกดทำให้ตายด้วยอะ โอ้โห เวลาห่วยแตกมากทีนี้ โอ้โหคนดูเอ้ยเล่นใหม่ว่ะ <laughs> อ่ะ เล่นครั้งแรก16 stage โอ้ทุเรศมากไม่อยากจะเชื่อ <laughs> stage ที่1ยากจริงไอ้ stage ที่1นะ ผมว่ายากยากจริงเว้ย stage ที่1อ่ะเพราะว่าตัวแม่ง ห่างมากเลยอ่ะระหว่างจีเซลกับอิจิโกะถ้าเป็นจีเซลผมว่าแป๊บเดียวอ่ะแต่อิจิโกะนี่คือแบบ damage ที่ทำกับบอสได้นะครับ มันไปกองที่แผลฉกรรจ์น่ะ จริงๆนะเดี๋ยวต้องลองใหม่นะเดี๋ยวผมไปลองเล่นใหม่แล้วกันตอนนี้คือไม่ได้คาดหวัง22ละกูขอ20พอ <laughs> ขอเรียนรู้หน่อยนะเอาละครับเพื่อนๆผมลองไปแก้มาแล้วนะผลสุดท้ายผมเล่นไป 10-20 นาทีนะครับได้18 stage <laughs> ยังไม่ถึง20นะเพราะฉะนั้น22เนี่ยคือตัดทิ้งไปได้เลยผมมองว่า20 stage เนี่ยมีโอกาสอยู่ที่จะได้นะจากทีมของผมนะครับซึ่งผมบอกเลยว่า Limit Breaker Quest เดี๋ยวนี้นะคือเหมือนเขาบังคับให้คุณได้ตัวละครใหม่อย่างเดียวอ่ะคุณต้องมี G-Cell คุณต้องมีแบมบี้ใครไม่มี G-Cell กับแบมบี้ผมบอกเลย GG นะโคตรซวยเลยนะครับเหมือนเกมคือกะเอามาขายแบบเต็มร้อยพอ monster แม่งโคตรถึก นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยตัวละครทดแทนอ่ะแม่งโคตรห่างกันเลยครับคือก่อนหน้านี้ Limit Breaker Quest เนาะเมื่อก่อนเนี่ย ผมไม่ใช้ตัวละครตรงเป๊ะนะแบบมีสล็อตอื่นบ้างแบบ2สล็อตไม่ตรงเป๊ะมันยังพอไป20 stage ได้แต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าขาด1สล็อตเนี่ยยังโคตรยากแบบยากแบบยากมากๆนะผมเพิ่งมาสังเกตว่าช่วงหลังๆนี้คือใครไม่มีตัวตรงเป้าหมายเป๊ะๆนะโอ้ยยากเอาเรื่องนะยากจริงๆนะครับซึ่งผมไม่มีเกมมี่ด้วยนะผมยังไม่รู้เลยว่าเกมมี่ จะลำบากไหมสำหรับสล็อตที่1ใครที่มีเกมมี่ในสล็อตที่1บอกกันได้ครับแต่ใครไม่มีเกมมี่ไม่มีจีเซลเนี่ยโอ้โห หนักมากๆนะตอนนี้ผมก็ใช้อิจิโกะอยู่ลองเปลี่ยนไปเป็นป้าฟ้าพันปีแล้วรู้สึก damage นี่คือโอ้โหอัดบอสแทบไม่เข้าครับ คือ มันแค่ไปเจอ stage อื่นที่ไม่ใช่ stage บอสอะ stage ที่2ครับโอ้ยหนักมากเลยอิจิโกะนะคือแบบมันไม่ได้กด skill เดียวตายอะต้อง2 skill บางทีเนี่ย ต้องกด3ด้วยถึงจะตาย <laughs> นั่นลำบากจริงๆนะครับผมก็จะพยายามถึง20 stage แล้วกันนะครับเพื่อนๆถึง stage ที่เท่าไหร่บอกกันได้นะมี trick อะไรก็บอกกันได้นะเดี๋ยวผมลองแก้ถึง20แล้วกันนะอยากได้เหรียญลุงนะเหรียญทองอันเดียวรู้สึกแบบ นะมันจะเป็นมลทิน <laughs> เดี๋ยวจะพยายามเอาถึง20แล้วกันนะเพื่อนๆขาดเหลือตัวละครตัวไหนก็ลองดูได้ลองปรับใช้กันได้นะถ้าเกิดมีตัวละครที่แบบ ตัว2ตัวเนี่ยอย่างแบบมีเกมมี่มีอิจิโกะม่วงนะไม่ต้องมาถามผมหรอกว่าตัวไหนใช้ดีกว่ากันคุณลองเลยนะตัวที่ผมแนะนำมาเนี่ยคุณลองเล่นไปเลยนะคุณได้คำตอบแน่นอนอยู่แล้วจากการเล่นนะครับมันไม่เสียอะไรยกเว้นเวลานะดันนี้มันไม่มีค่าใช้จ่ายในการเล่นนะครับเปิดถึงวันที่17กดกันได้เลย test กันได้เลยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป วิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนเนาะเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ